5 soft skill ที่น้องๆม.ปลายต้องมีตั้งแต่ปี 2025 เพื่อรองรับอนาคต
We Can Do It podcast.
Soft skill ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ critical thinking ครับคือการคิดเชิงวิพากษ์เวลาเรารับข้อมูลอะไรเข้ามาเนี่ยครับน้องๆควรจะรู้จักตั้งคำถาม ถามว่าไอ้ที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยมันถูกต้องไหมมันใช่หรือเปล่า อย่าเพิ่งหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้ที่พี่กำลังพูดกับน้องๆอยู่เนี่ยน้องอาจจะต้องตั้งคำถามสักนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าหลงเชื่อไปซะหมดทุกอย่าง หรือว่าแม้กระทั่งตอนที่เราทำโจทย์คณิตศาสตร์ก็เหมือนกันครับเวลาเราอ่านเฉลย หรือว่าดูสิ่งที่พี่เขาสอนหรือดูที่พี่สอนไปเนี่ยน้องก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองนะว่าแล้วมันคิดวิธีอื่นได้ไหมทำไมถึงต้องทำแบบนี้ วิธีนี้เป็นวิธีเดียวหรอ ที่จะสามารถแก้โจทย์ข้อนี้ได้ ถ้าน้องมี soft skill ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถต่อยอดในการคิดในเรื่องอื่นๆ ด้านอื่นๆ ต่อไปได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ถัดมานะครับนั่นก็คือเรื่องของ EQ ครับ soft skill ตัวนี้เป็นสิ่งที่น้องๆ ควรจะต้องมีตั้งแต่เด็กๆ นั่นก็คือเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ เราต้องรู้จักบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเราเองให้ได้ เพราะว่าต่อไปอ่ะเวลาเราโตขึ้น เราทำงานเราไปเรียนในมหาลัย เราจะต้องเจอกับคนที่มากยิ่งขึ้น เจอกับคนที่เขามาจากหลากหลายที่หลากหลายครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถจัดการอารมณ์ของเราได้ เราจัดการตัวเราเองไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันลำบาก ดังนั้นนะครับตัวนี้คือสิ่งที่น้องควรจะต้องมีตั้งแต่เด็ก ๆ ควรจะต้องมีตั้งแต่ม.ปลาย เพื่อที่จะรองรับกับสังคมในอนาคตที่น้องจะต้องเจอ และขอแถมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับในตัว soft skill อันที่2นะครับก็คือเรื่องของ AQ AQ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของความฉลาดในการรับมือกับปัญหา ชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันต้องมีปัญหาที่พุ่งเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นอกจากที่น้องจะต้องจัดการอารมณ์ตัวเองได้แล้วเนี่ยน้องต้องรู้จักจัดการกับปัญหาได้ด้วย ฝึกแก้ปัญหาหรือว่าฝึกบริหารจัดการตัวนี้ได้ง่าย ๆ จากสิ่งที่เราเจออยู่ในระดับชั้นมัธยมก็ได้ ก็ค่อยๆ แก้ปัญหาไป ซึ่งการแก้ปัญหาเหล่านี้นะฮะเวลาเราแก้เนี่ยอันนี้พี่เป็นคำแนะนำของพี่นะ ก็คือว่าเรามองปัญหาของเราเนี่ยถ้าปัญหามันใหญ่มากๆเนี่ยค่อยๆ แก้ทีละเล็ก แก้ปัญหาเล็ก ๆ ให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะสามารถนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ใหญ่ต่อไปได้ครับ Soft skill ตัวต่อมานะครับ อันที่3นะครับนั่นก็คือเรื่องของ communication skill การสื่อสารถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ อันนี้เนี่ยใช้ได้จนถึงน้องทำงานเลยนะฮะ ถ้าเราต่อให้เราคิดได้นะเราเก่งแค่ไหนนะ แต่ถ้าเราสื่อสารไม่เป็นนะครับ แสดงว่าสิ่งที่เราคิดไปไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารสำคัญมากๆ ดังนั้นฝึกตั้งแต่ตอนนี้วิธีการฝึกง่ายมากเลย การสื่อสารพวกนี้มันจะเกิดจากการลำดับความคิดของตัวเราก่อน แล้วเราไปพูดกับใคร พูดกับเขาแล้วเขารู้เรื่องไหม พูดกับเขาแล้วเขาเข้าใจแบบเดียวกับเราหรือเปล่า นี่แหละคือการฝึกง่ายๆสำหรับการสื่อสารครับ ต่อมานะครับ soft skill ตัวที่ 4 ที่พี่ไม่อยากให้น้องพลาดเลย นั่นก็คือเรื่องของ collaborate หรือว่าการทำงานเป็น teamwork นะฮะ เพราะว่า เวลาเราไปอยู่ในสังคมจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะตอนที่น้องสอบเข้ามหาลัยไปเรียบร้อยแล้ว หรือว่าน้องไปทำงานในอนาคตนะครับ การทำงานเป็นทีมสำคัญมาก ไม่มีใครที่จะเป็นฮีโร่เพียงแค่คนเดียวที่จะสามารถทำทุกอย่างได้ภายในคนเดียว ทุกคนต้องมีทีม ดังนั้นการทำงานเป็นทีม การสื่อสารกับทีม การที่เข้าใจทีม อันนี้สำคัญมากๆครับ อยากให้น้องฝึกไว้ เราฝึกจากการทำงานเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆในตอนนี้นี่แหละครับน้องครับ มันจะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยในการทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมในระดับมหาลัย หรือว่าในการทำงานในอาชีพที่น้องๆใฝ่ฝันอยากจะทำและ soft skill ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ leadership หรือภาวะความเป็นผู้นำครับ พี่อยากให้น้องทุกคนนะครับมีตัวนี้เพราะว่าครับการมีภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยมันจะทำให้เรากล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ เราอาจจะไม่เคยทำมาก่อน แต่ขอให้ได้ลองอ่ะเพราะการลองเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะครับ ถ้าเราไม่เคยลองไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยเนี่ยความสำเร็จไม่มีทางเกิดขึ้นได้หรอก เพราะฉะนั้นภาวะความเป็นผู้นำนี่คือสิ่งสำคัญมากๆ และอยากให้น้องทุกคนได้มีครับ ถ้าน้องๆนะครับพัฒนา soft skill เหล่านี้ได้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับพี่เชื่อว่านะครับน้องจะพร้อมเปิดรับทุกๆ โอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตของน้องๆ ไม่ว่าจะตอนนี้หรือในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ